สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊กนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง quilting นะครับ เป็นเครื่องทำลายเบาะหนังนะครับต่างๆนะครับ ตัวนี้ 33 หัวนะครับ 66 เข็มนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ช่างกำลังเช็คนะครับหยุดการทำงานเนื่องจากกระสวยหมดนะครับก็เช็คดูว่ากระสวยหมดก็จะเกิดสัญญาณนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้33 หัวนะครับ ตัวนี้ทั้งหมด 33 หัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ 66 เข็มนะครับ ตัวนี้ทำลายอย่างนี้นะครับทำลายอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับลายต่างๆจะลายลักษณะนี้ลักษณะนี้ได้ทั้งนั้นนะครับเห็นไหมมีลักษณะลักษณะ นะครับเดี๋ยวดูช่างทำงานเดี๋ยวดูนะครับผมช่างทำงานแล้วครับ ดูการทำงานของ สวยงามครับตัวนี้สวยงามนะครับเห็นไหมครับ ถ้าด้ายขาดนะครับ ก็เกิดสัญญาณนะครับ บอกว่าเส้นไหนขาดนะครับก็จะเกิดสัญญาณอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เครื่อง quilting นะครับ เครื่อง quilting ครับ เย็บลาย สวยงาม เช็คแล้วโอเคเย็บต่อครับ รูปแบบใหญ่ๆนะครับตัวนี้ ขอบคุณครับในการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับติ๊กก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ ดูชัดเรื่อง